สวัสดีครับ ส่งงานซ่อมนะครับผม อันนี้เป็นเจ้าของคนเดียวกันกับที่สั่ง M03 ชุด PNP นะครับ โดยใช้วิทยุ T16SZ นะครับ โอเคครับผม อันนี้อาการเจ้าของแจ้งว่า มัน เซนะครับ บินไม่ได้ พอเวลายกลำแล้วก็เท นะครับผม เทคว่ำนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือว่ามีการตกชิ้นส่วนหายไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวหางแตกนะครับ หางแตกเนื่องจากตัวนี้เป็นหางที่เอาไว้ไขน็อตเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์หางนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ brush นะครับ มันไม่ใช่ brushless นะครับ มันจะต้องเปลี่ยนบ่อย นะครับ ก็เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะติดหางตายตัวได้นะครับ เพราะว่ามันถอดบ่อยนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นฮอสเกลนะครับ สวยนะครับผม เป็นฮอจิ๋วสเกลนะครับ นี่ของ XK นะครับ แล้วก็เจ้าของ ลืมเอาแบตมาให้นะครับ เจ้าของก็เลยเบิกแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ของผมมันเป็น 600 มิลลิแอมป์นะครับ 1 เซลล์ซึ่งใส่ช่องใส่แบตได้พอดีนะครับผม โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เบื้องต้นก็ ตรวจเช็คปัญหาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบินทดสอบกันนะครับ โอเคครับผม ส่งงานนะครับ ฮอเล็กนะครับผม อาการเซพลิกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ วิทยุฟูตาบ้า T16SZ โอเคครับ เดี๋ยว ปลด โฮมแล้วก็ลองดูนะครับ เนื่องจากฮอตัวนี้นะครับ เป็นฮอหาง มอเตอร์ brush นะครับ ไม่ใช่ brushless นะครับผม ก็อาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับหาง brushless นะครับ ก็ต้องกำหน่อยนะครับผม แต่ก็ถือว่าดีกว่าตอนแรกนะครับ คือตอนแรกเร่งแล้วมันเซพลิกไปเลย เพราะว่าตัว mechanic มันก็ตามอายุนะครับ อันนี้ ครับ ก็เลี้ยงเอาหน่อยนะครับ นะครับ โอเค ลองจอดได้ ครับก็เรียบร้อยนะครับผม อาการบินก็ตามคลิปนะครับเวลาบินก็จะมีการต้องกันนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่านะครับมันก็ mechanic มันตามสภาพมันนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์บางจุดที่มันขาดหายไปนะครับแต่ว่ามันก็ บินนิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับตอนแรกมันบินไม่ได้เลย แล้วก็มอเตอร์หางเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ brush นะครับไม่ใช่ brushless นะครับผมก็เวลาเล่นไป สักพักหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะครับจะเปลี่ยนมอเตอร์บ่อยหน่อยเพราะว่ารอบมันจะไม่คงที่เหมือนกับตอนที่เป็นมอเตอร์ใหม่ๆที่เปลี่ยนมานะครับ โอเคครับมันจะไม่เหมือน brushless เนี่ยคือว่ารอบมันจะคงที่ตลอดนะครับ เรียบร้อยครับผมมาครับมาเล่น RC กันครับสวยดีนะครับตัวนี้ ถึงจะเป็นฮอจิ๋วแต่ก็สเกลเลยครับ